ครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับเคี่ยวจนมันเริ่มเหนียวเริ่มเหนียวเทียมโทนดองครับ เนี่ยครับน้ำจิ้มเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวดึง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  เต็มคำครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจอเจเจเจฟาร์ม วันนี้ผมกะไปได้อัน เพื่อนมายังอ่ะลูกชิ้นครับฮอทดอก ไปเห็นมัน ลดราคานะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ เป็นของยี่ห้อยังอ่ะมิสเตอร์แฟรงค์ กระซังน้ำเอื้อยเพื่อนนะครับพี่ที่ทำงานนะครับก็วันนี้ก็ ไปดูสูตรเขาเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับ เห็นสูตรเขาเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นใน YouTube นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ลองมาเฮ็ดกินกันเบิ่งครับตอนเย็นครับกินฮอทดอกกับ น้ำจิ้มลูกชิ้น ลองเฮ็ดไปแล้วครับเมื่อค่ำก็ ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวผมมาเฮ็ด มาเฮ็ดแล้วก็ลองกินกันเบิ่งครับตอนเย็นครับผม เดี๋ยวไปชมเครื่องปรุงกันเลยครับว่ามีอย่างแน่ครับ เครื่องปรุงก็ จะมีนะครับ มีผักชี ผักชีนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศตัวนี้ผมก็จะเฮ็ดให้ใส่มะเขือเทศหลายกว่าไอ้ น้ำมะขามเปียกนะครับ มันก็เอาเอาความเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ มีพริกครับพริกก็สิใส่เป็นพริกสดนะครับพริกสดเพราะว่าใส่เป็นพริกสดแล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มะขามเปียกนะครับ แล้วก็กระเทียมดองกระเทียมดองใส่เป็นกระเทียมโทนนะครับ กระเทียมโทนดองนะครับเพื่อเพิ่มความปึงปังนะครับก็เดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็กินกับ ลูกชิ้นของเราครับมานี่เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับครับเริ่มแรกก็ หั่นรากผักชีนะครับ รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับ เอาลงไปตำไว้ก่อนนะครับ รากผักชีกระเทียม เพิ่มความหอมนะครับ สูตร น้ำจิ้มลูกชิ้น น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรเฮ็ดเองครับ เฮ็ดกินแบบเน้นๆที่บ้านได้นะครับ ใครจะจะเอาไปทำทำกินนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศเราก็หั่นเล็กๆนะครับเพื่อเวลาตำมันก็จะง่าย ผมจะเอาความเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะครับใส่ มะขามเปียกไปต้องเยอะ สูตรไปสูตรมันครับผมก็ไปเบิ่งเขาสูตรเขามานะครับแต่ผมมาดัดแปลง นี่ครับที่เด็ดของเรา กระเทียม กระเทียมดองใส่น้ำกระเทียมดองเป็นกระเทียมโทนนะเพื่อเพิ่มความปึงปัง ลองไปทำดูครับพี่ๆน้องๆแซ่บแน่นอน สูตร บ้านๆนะครับแล้วก็ไปนั่งกิน นั่งกินลูกชิ้นเล่นเกมโอ้สบายใจ ส่วนลูกชิ้น ที่เรียกว่าจะทอดน้ำมันมันมีครับ ก็นึ่งเอาก็ได้ครับ นึ่งเอาก็ดีนะครับไม่ต้องมีน้ำมันนะครับลดความอ้วน ตำพริกกระเทียม พริกกระเทียมมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศผมใส่เยอะหน่อยเพราะว่าผมจะ เอาความเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะครับใส่ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมผักชีรากผักชีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไป ไปปั่นไปผัดไปผัดในกระทะนะครับ เดี๋ยวไปชมในกระทะเลยครับ ครับ ใส่น้ำตาลนะครับ บางท่านบางในสูตรผมใส่ ทั้งน้ำตาลทรายทั้งน้ำตาล หลายน้ำตาลครับ วันนี้ผมทำกินเองผมมีแค่น้ำตาลทรายผมก็ใส่แค่น้ำตาลทราย เคี่ยวนะ พริกที่เราตำไว้ลงไปเลย เคี่ยวจน มะเขือเทศ เปื่อยครับ ครับก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะครับผมใช้เป็น กระเทียมโทนดองเลยนะครับเพื่อเพิ่มความปึงปังนะครับ ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆครับ จนมันเหนียวอะครับ ครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับเคี่ยวจนมันเริ่มเหนียวเริ่มเหนียว ผมชิมก่อนนะครับ ยังไม่นัวครับ เพิ่มเกลือลงไปนิดนึงครับเกลือนี่เค็มมากครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะปรุงนะครับ สูตรกินเองทำกินเองครับง่ายๆที่บ้านครับ กระเทียม ดองผมใช้เป็นกระเทียมโทนดองเลยนะครับ กินกับลูกชิ้นของเราครับยั่วๆครับยั่วๆว้าว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้ม ลูกชิ้นดูครับ ร้อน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  อาจารย์ลองครับ ก็ส่วนที่เหลืออยู่ในกระทะผมก็เดี๋ยวเอาไว้กิน วันหลังนะครับลูกชิ้นก็เหลืออยู่ ก็เดี๋ยวไป ชมตอนชิมกันเลยนะครับว้าว ลูกชิ้นของเราก็ นึ่งนานกันไปครับยั่วๆยั่วๆเดี๋ยวไปกินกับน้ำจิ้ม สูตรพิเศษของเราครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำจิ้ม ลูกชิ้นสูตรพิเศษนะครับกับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับที่เรียกว่าจะทอดมันทอดอะไรแต่นึ่งก็เป็นตาแซ่บกว่านะครับดู หนึ่งไฟนึ่งนานเกินไปนะครับ มาอยู่ เดี๋ยวมาชิมดูครับ อืม อร่อยนะครับ อืม กระเทียมกระเทียมกระเทียมโทนนะครับกระเทียมโทนดองนะครับ เพิ่มความปึงปัง นะครับ อืม ครับ นี่ก็เล่นเกม มากินเล่นเกมแซ่บ หนึ่งโดนพวกครับ กับน้ำจิ้มเหนียวๆเลยครับ สูตรนี้เอาไปทำเฮ็ดขายก็ได้ครับแซ่บอยู่ เฮ็ดง่ายๆครับไม่ได้เห็นยากทำง่ายๆเลย แตงกวา อร่อยครับ ต้นหอม สี่สิบบาทครับนี่เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ ฮอทดอกลูกชิ้น แต่ยี่ห้อยังลงเลย ซื้อมาครับ ใหญ่อยู่มองง่ายๆครับ คำละอันคำละอันครับ แซ่บแซ่บ เอาเลยครับกินมาครับ คำละอันไปเลยครับ กินลูกชิ้นครับสูตรพิเศษกับบ่าวเจครับ อืม แก้มผักครับ นี่ครับหนึ่งหนึ่งนานเกินไป จิ้มลูกชิ้น กับกระเทียมโทนดองครับ นี่ครับน้ำจิ้มเหนียวเหนียวเหนียวดึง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  เต็มคำครับ อืม เฮ็ดกินเองได้ครับที่บ้าน สูตรนี้นะครับครับ เอาจะอ่านมึง กินมือครับหลายแห่ง นี่ครับซื้อเขาสี่สิบบาทกินไปอิ่มเลยนี่สี่สิบบาทด้วยอยู่ในตู้เย็นเลยอีกครึ่งหนึ่ง มีคำเน้นๆครับ จิ้มเหนียวๆยั่ว อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับ ช่อง YouTube จอเจเจเจฟาร์มครับ เมื่อใหม่ไม่เห็นคลิปให้เบิ่งใหม่ครับผมก็ขอขอบคุณทุกพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับซุ้มจอเจไอ้ ซุ้ม ช่อง YouTube จอเจเจเจฟาร์มครับวันนี้ฝากไว้ครับนี้ครับ สวัสดีครับ